วันนี้โขงไม่ไปโรงเรียนเดี๋ยวพรุ่งนี้โขงมาโรงเรียนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สัญญา สัญญายังไง tomorrow tomorrow ต้องมาโรงเรียนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
วันอังคารถ้าไม่มาทำไง
เปียะ
วันนี้วันนี้ไม่ไปโรงเรียนเพราะอะไร
เพราะว่าแม่มารับช้า
ไม่เกี่ยว แม่บอกแม่จะมารับช้า แต่วันนี้โขงบอกเกเรไม่อยากไปโรงเรียน วันนี้ก็เลยกลับบ้าน พรุ่งนี้ต้องต้องมาไหมครับ
ต้องมา
พรุ่งนี้แน่ใจนะ
แน่ใจ
แน่ใจไหมครับ
แน่ใจครับ
ถ้าพรุ่งนี้ไม่มาทำยังไง
เพี้ย
เพียหนักไหม
เพี้ยหนัก
หนักไหมครับ
หนักครับ
แน่ใจนะ
แน่ใจ
แต่งตัวมาเรียบร้อยตั้งแต่เช้า พอมาถึงโรงเรียนไม่เข้าโรงเรียนร้องไห้ซะงั้น มันน่ารักไหมนี่นะ
ไม่น่ารัก
อ่ารู้แล้วว่าไม่น่ารักทำไมต้องทำล่ะ ฮะ
เพราะว่าไม่อยากมาโรงเรียน
อ้าวแล้วไม่อยากมาโรงเรียนแล้วหนูจะเก่งได้ยังไงสัน
แม่กลับบ้านก่อนค่อยมาค่อยมา
กลับบ้านก่อนค่อยมาแล้วเมื่อไหร่จะมาครับ
ตอนตอนเช้า
ตอนเช้าเมื่อไหร่
ตอนเช้าเตียงเตียงตึงตัวแล้วไปก็ถึงแล้วก็ก็ลงไปก็ก็ไปหา teacher
แน่ใจ
แน่ใจ
แม่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าหนูจะไปโรงเรียน เพราะว่าวันนี้นะมาโรงเรียนแล้วหนูก็ร้องไห้ แล้วยังไงสะ จะให้แม่ทำยังไง
จะให้แม่ทำกลับบ้านก่อนค่อยมา
ทำให้แม่กลับบ้านก่อนค่อยมา วันวันนี้ไม่ไปโรงเรียน
วันนี้ไม่ไปโรงเรียนทำเอาไปบ้านก่อนค่อยมา
อ๋อเหรอ ต้องกลับบ้านก่อนค่อยมา ค่อยมาพรุ่งนี้เหรอครับ
ค่อยมาพรุ่งนี้
โอเค วันนี้ไม่มาโรงเรียนนะ โอเค แต่พรุ่งนี้สัญญา
โอเค
สัญญายังไงครับ
สัญญาแบบนี้
สัญญาแบบนี้ต้องมาโรงเรียนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วไม่ไม่มีร้องไห้ไม่มีน้ำตา โอเค
โอเคครับ
มีไหม
ไม่มี
แน่ใจครับ
แน่ใจครับ
แน่ใจมองมองมองแม่ แน่ใจนะครับ
แน่ใจครับ
แน่ใจว่ายังไงพรุ่งนี้ต้องอะไร
ต้องไปโรงเรียน
โอเค แม่จะบันทึกไว้แล้วนะนี่นะ บันทึกวิดีโอไว้แล้วนะ โอเคนะ
โอเคครับ
โอเค